สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่มาอีกแล้วเนาะ วันนี้มา อารมณ์อยากกินอาหารทางภาคใต้เนาะ วันนี้เราจะทำคั่วกลิ้งกันนะคะ มาดูกันเลยวันนี้ว่ามีอะไรมั่ง ขั้นแรกก็จะมีนี่ค่ะ สมุนไพรเนาะ สมุนไพรเราจะใช้เป็นใบมะกรูด เป็นใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูดแบบนี้นะอันนี้นะ แล้วก็ซอย ให้บางๆเลยนะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นตะไคร้ซอยอย่างเงี้ยนะ แบบนี้เนาะ ซอยบางๆเนาะ เลือกต้นอ่อนๆหน่อยเนาะ แล้วก็พริกขี้หนูนะ นี่ค่ะ เอาไว้ปรุงเนาะ แล้วก็จะใช้นี่จ้า เป็นน้ำพริกแกงใต้ น้ำพริกแกงใต้ตัวนี้ก็ใช้แกงไตปลาได้นะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากเลยเนี่ย น้ำปลา นี่จ้ะ ตัวนี้รสดีนะ ตัวนี้น้ำตาล ก็ขาดไม่ได้เลย นี่ หมูสับ หมูสับแบบนี้เลยนะ คั่วกลิ้งนี่จะไม่ใช้น้ำมันพืชนะ เราจะใช้เป็นน้ำเปล่านะจ๊ะ ใช้น้ำเปล่า เราเตรียมน้ำเปล่าไว้เลยเนาะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยเนาะ อันนี้คุณแม่เสนอพวกเครื่องปรุงอุปกรณ์แล้วเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
จบแล้ว
มันถึงขั้นตอนการทำแล้วนะ อันนี้เราจะใช้น้ำเปล่า น้ำเปล่าใส่ลงไปในกระทะเนาะ แบบนี้เลย ให้น้ำร้อนๆหน่อย เดือดๆ แล้วเราจะใส่น้ำพริกลงไปเลย นี่จ้า จะใส่น้ำพริกลงไปเลยจ้ะ ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะนะ กะกะดูแล้วกัน ถ้าไม่ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่น้อยหน่อย เราก็จะคั่วกับ น้ำเปล่า ให้จนว่าน้ำพริกแกงใต้อันนี้ คั่วกลิ้งนี้หอมๆก่อนเนาะ เรายังว่า แต่อันนี้เผ็ดอยู่นะ
เผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ดอยู่นะ
เดี๋ยว
แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ ให้น้ำพริกหอมๆก่อนนะ ไฟก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงเนาะ ไฟอ่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำพริกจะติดกระทะ ผัดจนน้ำพริกหอมๆก่อนเนาะแล้วเราค่อยใส่หมูลงไป เมนูนี้ทำง่ายเหมือนจะยากแต่ไม่ยากนะทำง่ายมากเลย ยีน้ำพริกหน่อยแล้วกัน โอเคหอมใช้ได้แล้ว เราก็จะใส่หมูสับลงไปเลย หมูสับที่เตรียมไว้อันนี้แม่ใส่หมด เมนูนี้เก็บไว้กินได้หลายวันนะ เพราะว่าไม่ใช้กะทิ เราก็จะแบ่งเก็บไว้ในตู้เย็นบ้างก็ได้ไว้กินวันอื่นเนาะ ความฉุนขึ้นแล้วความฉุนขึ้นแล้ว เราก็จะผัดไปเรื่อยๆก่อน
ต้องอัดชื่อนะครับท่านผู้ชม
<laughs> เราผัดไปเรื่อยๆก่อน คั่วกลิ้งนี้จะผัดให้แห้งๆเลยนะคั่วให้แห้งๆไปเลย ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ใช้เวลาหน่อย เนี่ยคั่วให้หมู ออกจากกันไม่ให้ติดกัน นะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆก่อน ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ถ้าใช้ไฟแรงไม่ได้นะอันนี้ เดี๋ยวจะไหม้ คั่วไปเรื่อยๆ อ๋อเนี่ยค่ะ รู้สึก พริกจะติดทัพพี นี่ เพราะว่าคั่วไประยะหนึ่งเนาะเดี๋ยวน้ำหมูจะออก เพราะคั่วกลิ้งเราจะเน้นให้มันแห้ง ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ นี่ผัดแบบนี้เลย ว่าที่บ้านเวลาทำชอบทำเยอะๆ ทำเยอะเราก็แบ่งไว้ เพราะว่ามันไม่เสียง่าย ผัดไปเรื่อยๆเลย ผัดจนกว่าหมูจะสุกนะ พอหมูสุกแล้วเราค่อยปรุง หมูเริ่มจะสุกแล้ว ถึงพริกถึงเครื่องในงานนี้ อร่อย <laughs> อร่อยอีกแล้ว อันนี้ก็ได้สูตรมาจากร้านเพื่อน ร้านแกงใต้ที่ขายหน้ารามอีกแหละ เขาแนะนำมา เลือกน้ำพริกก็สำคัญนะ น้ำพริกแกงใต้ เห็นไหม เริ่มหมูสุกแล้ว ต่อไปเราก็จะปรุงกันเลยนะ ปรุงกันเลย เดี๋ยวคุณแม่จะปรุงให้ดูนะ โอเค ไหม โอ้ แค่สีสันยังน่ากินเลยอะ เราจะปรุงเลย นี่ ใส่รสดีลงไป ใส่น้ำปลา น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าพริกแกงอาจจะเค็มแล้ว ค่อยๆใส่เนาะ ถ้ายังไม่เค็มเราก็ค่อยเพิ่มได้ นี่น้ำหมูเริ่มออกแล้ว เราก็ คนเครื่องปรุงลงไป นี่ แบบนี้เลย คนให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะเติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อย แต่ว่าบางเจ้าเขาก็ไม่ใส่เนาะ บางเจ้าเขาก็ไม่ใส่ แต่เราชอบใส่นิดหน่อย ให้มันออกกลมกล่อม นี่แหละ เดี๋ยวค่อยชิม ผัดให้เข้ากันก่อน นี่ คนให้เข้ากันเลยนะ สีสันน่ากินแล้ว นี่ แบบนี้ แบบนี้ คนให้เข้ากัน แล้วก็น้ำพริกมันติดทัพพี เราก็เอาออกไป ใส่เข้าไป เอาช้อนให้แม่ลองชิมหน่อยลูก หยิบช้อนให้แม่หน่อย มาชิมดูสิรสชาติใช้ได้ยัง นี่ นะคนให้เข้ากัน แต่เราไม่ได้ให้อย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ต้องคนให้มันแห้งกว่านี้ ผัดให้แห้งกว่านี้ อย่างเดี๋ยวเราจะใส่ตัว น้ำปลาอีกหน่อยแล้วกัน น้ำปลาอีกนิดนึง ค่อยๆผัดไป ชุนนะชุนนะ ชุนเนอะ
ใช่
เมนูนี้เด็กกินไม่ได้เลย <laughs> เด็กกินแล้วก็โดดเลย ค่อยๆผัด เดี๋ยวเพิ่มไฟนิดนึง รู้สึกน้ำหมูจะออกเยอะ ให้มันแห้งนะ ผัดแบบนี้เผ็ดก็เผ็ดเผ็ดแต่ก็อร่อย <laughs> ชิมสักหน่อย อร่อย อร่อยอร่อย เดี๋ยวทำให้แห้งก่อน ผัดให้มันแห้งก่อน ต้องผัดให้แห้ง ไม่งั้นไม่ใช่คั่วกลิ้งต้องผัดไปผัดมาให้หมูกลิ้งไปกลิ้งมา นี่แหละเขาเรียกว่าคั่วกลิ้ง ถ้าหมูไม่กลิ้งก็แสดงว่าไม่ใช่ละ <laughs> โอ้น้ำลายสอ น้ำลายแตกเลยโอ้ย เราผัดให้มัน แห้งๆ เนี่ยโอ้ผัดเรื่อยๆ เนี่ยน้ำเริ่มไม่มีละ เนี่ยคนไปคนมา พอเริ่ม แห้งๆเราก็จะใส่สมุนไพรลงไป เนี่ย นะ โอเค เริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้เราจะใส่สมุนไพรลงไปเลยนะ
อะไรนะแม่
ใส่สมุนไพร
อะไรเมื่อกี้ อะไรนะเมื่อกี้
เริ่มแห้งแล้วนี่ไง
เริ่มแพ้แล้ว
นี่เราจะใส่ตะไคร้โรยลงไปเลย นี่ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด
โอ้ยฉุนอ่ะ
เราก็ลองผัดดูก่อนเนาะ ผัดดูก่อน เอาเติมผักอีกหน่อย นี่แบบนี้เลย โอ้น่ากิน นะเดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไปเนาะ ใส่พริกนี่โรยลงไป โรยลงไปเลย เห็นไหมไม่มีอะไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ยากเลย ง่ายลองทำตามได้นะ อร่อย คนให้เข้ากันก่อน โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวไปจัดจานให้ดูเนาะโอเค เป็นอันว่าเสร็จแล้วเนาะคุณแม่ทำเสร็จแล้ว โอ้ยมาดูได้เตรียมจานข้าวรอเลยนะเนี่ย นี่ไง มาดูเลยน่ากินแค่ไหน ให้ดูใกล้ๆนี่ให้ดูใกล้ๆ
เฮ้ยกล้องเหลืองแล้ว
<laughs> ยังไงล่ะ อ่ะข้าวสวย จัดเลย สนใจคลิปนี้นะทำตามได้เลยนะไม่ยากเลย เพราะว่าเราทำตามใจเราเนาะว่าเราชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้เลยนะ ไม่มีอะไรยากเลยเนาะสนใจทำตามได้เลยนะ อันนี้เก็บไว้กินได้หลายวันนะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่คุณแม่ขอไปทานข้าวก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ